คลิปวิดีโอนี้นะผมไม่ได้จะมาแบบบอกว่าชีวิตของพวกคุณทุกคนเนี่ยไม่สำคัญ แต่ถ้าคุณคิดดูดีๆนะผมมองมุมทุกมุมชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันไม่มีความสำคัญอะไรเลย อันนี้คือผมไม่ได้พูดจากวนประสาทหรือไม่ได้พูดแช่งใครแต่อย่างใด นะผมคุณลองคิดดูดีๆนะผมชีวิตเราเนี่ย กว่าชีวิตเราเนี่ยมันจะมีความสำคัญกับคนอื่นเนี่ยเราต้องไปทำอะไรให้กับคนอื่นเราต้องไปทำประสบการณ์ดีๆเราต้องไปทำความรู้สึกดีๆให้กับคนอื่นถูกไหมครับ แล้วถ้าตัวคุณไม่ได้ไปทำสิ่งพวกนี้ให้กับคนอื่นคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะจดจำพวกเราไหมครับ เขาจะจดจำตัวตนของคุณหรือเปล่า เขาจะจดจำวิถีชีวิตที่คุณเคยมอบให้เขาหรือเปล่าชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ยมันไม่มีความสำคัญเลย แต่มันมีอยู่ข้อแม้หนึ่งนะผมซึ่งมันจะสำคัญก็ต่อเมื่อตัวเราเนี่ย เห็นความสำคัญของตัวเราเอง มันเหมือนประมาณว่า เรานั้นอยากรู้ว่ารูปร่างของเราเนี่ยเป็นยังไง แต่เราไม่มีกระจกสมมุติเราย้อนไปยุคบรรพกาลเลยยุคดึกดำบรรพ์เลย เราอยากจะรู้ว่ารูปร่างหน้าตาหรือแบบตัวตนของเราเนี่ยมันมีรูปร่างยังไง แต่คือสมัยก่อนโอ้โหนานนู่นเลยก็คือมันไม่มีกระจกถูกไหมครับ การที่เราจะรู้ว่าเราเป็นยังไงได้ก็คือเราต้องไปดูในน้ำถูกไหมครับว่าตัวเราเนี่ยเป็นยังไงรูปร่างเป็นยังไงผมเผ้าหน้าตาเป็นยังไง แต่ถ้ามาในยุคนี้นะครับ ก็คือ พวกเราเนี่ยพยายามโยนทุกสิ่งทุกอย่างที่เรานั้นพยายามที่จะให้ความสำคัญเนี่ย โยนทิ้งไปก่อน เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาประสบการณ์ของเราเนี่ยไปให้กับคนอื่นก่อนเราพยายามทำให้ชีวิตของตัวเราเนี่ย ให้ภายนอกมองเห็นว่าชีวิตเราแม่งสำคัญที่สุดในสายตาของพวกเขา แต่เรานั้นไม่เคยมองความสำคัญย้อนกลับมาที่ตัวเราเองเลย เหมือนเรานั้นพยายามที่จะ มองเงาของคนอื่นตลอดภาพสะท้อนของคนอื่นตลอด เราไม่เคยมองเงาแล้วก็ไม่เคยมองภาพสะท้อนของตัวตนของตัวเราเองเลย นะครับก็คือมันจะประมาณว่าเหมือนเรานั้นพยายาม entertain คนอื่นพยายามฝืนพยายามดันทุรังชีวิตของเราเนี่ย ให้กับผู้คนที่เขา เอาตรงๆเลยก็คือเขาแทบจะไม่ได้สนใจอะไรเลย พวกเราส่วนใหญ่นะผมชอบให้การสนับสนุนกับ วิถีชีวิตที่คนอื่นอยากให้เราเป็น ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงก็ต้อง entertain ชีวิตคนอื่นอยู่เสมอ แต่สิ่งที่เราทุกคนอยากได้จริงๆนั่นก็คือความสุขแล้วเราก็โหยหาสิ่งนี้มาโดยตลอด แต่ใครจะไปรู้นะผมว่าความสุขเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ง่ายๆเพียงแค่คุณนั้นมองทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นมีสมมุตินะผมตอนนี้มีคนพิการนะผมที่เขาไม่มีแขนหรือว่าไม่มีขาหรือแบบตาบอดนั่งอยู่ข้างๆคุณ แล้วคุณก็กำลังอัดคลิปคลิปหนึ่งนะผมที่แบบถ่ายคู่กับเขา คุณคิดว่าความรู้สึกของคุณตอนนั้นแล้วก็คำพูดคำจาแล้วก็ มุมมองของคุณที่มีต่อตัวคุณเนี่ยในตอนนั้นคุณคิดว่ามันจะมีความรู้สึกเป็นยังไง แน่นอนนะว่าคุณก็จะเริ่มเห็นค่าตัวเองแล้วว่าเฮ้ยอย่างน้อยเราก็มีร่างกายครบ32เฮ้ยเราอย่างน้อยเราก็ยังมีชีวิตที่แบบยังอุดมสมบูรณ์ที่เพียบพร้อมไปด้วยอวัยวะทุกสัดส่วน นะครับ ความสุขบางครั้งเนี่ยมันก็แค่เป็นการมองย้อนกลับมาเข้าหาตัวเราเอง แทนที่เราจะไปมองย้อนว่าเฮ้ย ต้องไปดูพระอาทิตย์ตกที่ตรงนู้นต้องไปดูพระอาทิตย์ตกที่ภูเก็ตนะผมต้องไป รับลมหนาวที่เชียงใหม่ต้องไปหาความสุขที่นู่นต้องไปหาความสุขที่นี่ เราโหยหาแสงสว่างในชีวิตมากจนเกินไป จนเราลืมไปว่าแสงสว่างอ่ะ มันอยู่ในมุมมองมันอยู่ในกรอบความคิดของเรา และกรอบความคิดของเราเนี่ยมันก็คือแสงสว่างอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่เราเอาแสงสว่างของเราเนี่ย ไปทำให้คนอื่นเนี่ยสว่าง เราไปทำให้ชีวิตคนอื่นสว่างเราไป entertain คนอื่นให้คนอื่นเขาสว่าง เพื่อที่เรานั้นหวังลึกๆว่าเรานั้นอยากจะให้เขาเนี่ยมองกลับมาในชีวิตเราแบบว่า ชีวิตเราสำคัญนะในมุมมองเขาตัวตนเราสำคัญเราอยากมีส่วนร่วมกับพวกเขาเราอยากมีประสบการณ์ร่วมกับพวกเขา นะครับ แต่มันแปลกมากๆนะผมซึ่งเราไม่เคยเอาแสงสว่างเนี่ย มามอบให้กับตัวเองเลย เราไม่เคยเอา สิ่งดีๆเราไม่เคยเอา สิ่งที่เราควรจะได้เนี่ยย้อนกลับมาให้ตัวเราเองเลย นะผมมันเหมือนกับว่าคุณนั้น เป็นแผลนะผมสมมติว่าคุณเป็นแผลตรงแขนหรือตรงขาก็ได้ คุณพยายามถือขวดแอลกอฮอล์เนี่ย เอาไปให้คนอื่น เพื่อที่หวังว่าจะให้คนอื่นเนี่ยมาช่วยล้างบาดแผล และจะช่วยเยียวยาให้ตัวคุณได้ แล้วเมื่อคนอื่นล้างแผลให้คุณเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันแสบมากๆทำไมล้างแผลไม่เป็นเลยทำไมล้างแผลไม่ได้เรื่องเลย ทั้งที่ถ้าคุณลองหยิบแอลกอฮอล์นะผมแล้วก็เทลงสำลีแล้วก็ลองล้างแผลให้ตัวคุณเอง คุณก็จะเริ่มรู้ว่าเฮ้ยความเจ็บปวดเนี่ยมันอยู่ในลักษณะที่มันควบคุมได้ มันอยู่ในลักษณะที่เรานั้นพอรับได้ แล้วเราก็จะเริ่มเรียนรู้ว่า เราเจ็บปวดตรงไหนเราผิดพลาดยังไงชีวิตทำไมเรามันถึงเป็นอย่างนี้ นะครับ episode นี้คลิปวิดีโอนี้ก็พูดกันถึงเรื่องนี้ยาวๆและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะมาพูดกับพวกคุณทุกคนมากๆนะครับ ชีวิตเราไม่มีความสำคัญอะไรเลยกับโลกภายนอก ตราบใดที่เรานั้นไม่เคยมองความสำคัญของตัวเราเอง นะครับ ชีวิตเราจะมองไม่เห็นเงาหัวคนอื่นเลยชีวิตเราจะมองไม่เห็นแสงสว่างในทางข้างนอกเลย ถ้าเรานั้นไม่เคยเห็นเงาที่มันมีแสงสว่างภายในตัวของเราเอง วันนี้ก็จะพูดกันตรงๆหน่อยนะครับผมก็คือชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้จริงๆและผมก็เชื่อว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆชีวิตเราเนี่ยมันจะมีความสุขได้มันจะรู้สึกดีขึ้นได้มันจะมีแสงสว่างขึ้นได้มันจะมี สตอรี่ประสบการณ์ความทรงจำมากมายได้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั้นไปโหยหาจากคนอื่น มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเรานั้นจะต้องไปโหยหาจากผู้คนกลุ่มนี้ มันไม่ได้หมายความว่าเรานั้นจะต้องไปเอาประสบการณ์จากเพศตรงข้าม มันไม่ได้หมายความว่าเรานั้นต้องไปสร้างประสบการณ์กับ ที่อื่นที่ไหนเลย ทุกสิ่งทุกอย่างสตอรี่ความรู้สึกนึกคิดความทรงจำดีๆทั้งหลาย มันอยู่ที่เรา แล้วมันจะไม่มีความสำคัญอะไรเลย ถ้าคุณนั้น พยายามเอาความทรงจำเนี่ยไปฝากไว้กับคนอื่น เอาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณควรจะสร้างได้ตัวของคุณเองเนี่ย ไปฝากไว้กับโลกภายนอก ไปโยนให้กับคนอื่น เพื่อหวังว่าจะให้คนอื่นเนี่ยทำอย่างนั้นกลับมาที่ตัวเราบ้าง พอเถอะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็คือเจตนาของผม และก็คือผมอยากให้พวกคุณนั้นพอ พอนะครับผมที่จะเอาพลังงานของตัวเองเนี่ยไปเสียให้กับสิ่งที่เรานั้นคาดหวังมากจนเกินไป แต่สิ่งที่เรานั้นคาดหวังได้ง่าย ๆ เลยเนี่ย เรากลับไม่เคยทำนะผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะคงเป็นแรงบันดาลใจที่จะทำให้พวกคุณทุกคน รวมถึงตัวผมด้วยเนี่ย ได้ไปทบทวนชีวิตของตัวเองได้ไป สำรวจตัวตนของตัวเองได้ไปสำรวจความสำคัญและก็แสงสว่างภายในตัวเองอีกทีหนึ่ง โอเคนะผมขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยม ขอให้วันนี้ เป็นวันที่พวกคุณทุกคนนั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ขอบคุณครับ